พอเพื่อนๆกดลิงก์โหลดด้านล่างของเรานะครับผมมันก็จะพามาในตัวแอปพลิเคชันในการโหลดนะ ซึ่งอย่างที่บอกไปเลยนะครับผมลิงก์โหลดด้านล่างของเราเป็นเพียงแค่ตัวแอปพลิเคชันของเกมนะครับผมไม่ใช่ตัวเกมโดยตรงนะ เราเลยต้องทำการโหลดก่อนนั่นเองนะครับผมเพื่อจะทำให้เราสามารถเลือกเกมต่างๆ ภายในตัวแอปพลิเคชันได้ มีทั้งนารูโตะ ดาบพิฆาตอสูร ดิจิมอน วันพีซ บีท จูจูจิ ไคเซน วันพันแมน คือมีเกมหลากหลายมากๆนั่นเองนะครับผม ถ้าใครสนใจก็อย่าลืมนะฮะไปกดลิงก์โหลดด้านล่างของเราได้นะครับผม บอกเลยว่าแอปพลิเคชันนี้มีคูปองที่สามารถแลกเงินสดได้จริงๆนะครับผมทำให้พวกสายฟรีเนี่ยสามารถจำลองเป็นสายเติมได้ด้วยนั่นเองนะครับผมบอกเลยว่าฟินแน่นอนละกันนะครับผม ซึ่งอย่างเช่นนะฮะผมอยากเลือกเล่นโปเกมอนนะครับผมก็สามารถกดดูได้ว่าเกมนี้มีกี่ภาษา เกมนี้มีแจกคูปองอะไรบ้าง และเกมนี้มีแจกรหัสโค้ดอะไรบ้างนั่นเองนะฮะเพียงแค่เพื่อนๆกดติดตั้งนะครับผมและล็อกอินเพียงใช้แค่อีเมลของเพื่อนก็สามารถเล่นเกมของ X7 Game ได้แล้วนะครับผมแค่นั้นเลยอย่างง่ายสะดวกสบายจริงๆ กราบสวีดัสสวัสดีทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้เรามาอยู่กันในเกม DemonSlayer กับผม NT Channel นะฮะ เพื่อนๆก็รู้แล้วแหละว่าตัวละครใหม่เนี่ยมันเข้ามานะก็คือเซนอิสึนะครับ และผมก็บอกแล้วว่าวันนี้ผมจะมารีวิวให้นั่นเองนะฮะณตอนนี้ผมปั้นมาอยู่ที่ 4 ดาวรุ้งนะครับผมค่าพลังทั้งหมดอยู่ที่หน่วย 10 ร้อยพันหมื่นแสนล้านนั่นเองนะครับผม3ล้าน3นะฮะตัวละครตัวเดียวโดดๆน่าจะเป็นตัวแรกแล้วก็ตัวเดียวใน ID ของเรานะที่แตะ3ล้านนะครับผมณตอนนี้นะฮะต้องบอกไว้ก่อนนะตอนนี้ อุปกรณ์ผมยังไม่ได้โหดมากมายนะซีราก็จะเน้นไปเรื่องของการที่พลังโจมตีติด critical damage จะแรงขึ้น มีความเร็วให้เรานะครับผมซีราอีกอย่างหนึ่งจะเป็น skill ใหม่อีกครั้งหนึ่งได้นะฮะแล้วก็จะมีเรื่องของ damage เพิ่มขึ้นปะปลายแล้วกันนะครับ แล้วก็จะมีเรื่องของซีราอีกอย่างหนึ่งคือนี่เลยครับอัตรา critical เพิ่มขึ้นนะฮะและอันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของถ้า HP ทุกครั้งที่ลดลงนะผมจะเพิ่ม DI 0.2% นั่นเองนะครับ อันนี้ผมไว้รู้สึกว่า late game น่าจะน่าใช้อยู่ และมันสามารถ combo กับในเรื่องของอันนี้ของผมได้ด้วยนะครับผมนี่ฮะ เพราะว่ามันจะเพิ่ม DI นะครับผม 3% นะครับผม อันนี้คือดีมาก โอเค เดี๋ยวเราจะไปรับชมในเกมดีกว่าว่าจะเป็นยังไงนะครับ เรื่อง skill ก็ไม่ต้องพูดอะไรมากมายแล้วแหละนะครับ เคยรีวิวไปแล้วนะฮะ ก็จะเป็นตัวละครที่มีเรื่องของการแปะไฟฟ้านะครับแล้วก็ damage แบบความเสียหายจริง แล้วก็จะสามารถทำให้โล่ของเป้าหมายเนี่ยไม่ทำงานเลยก็ได้นะครับผม แล้วก็จะมีเรื่องของ debuff ต่างๆนะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของไม่สามารถขยับได้ไฟฟ้าช็อตอะไรทำนองนั้นนะฮะ คือดีมากๆ โอเค เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยละกันเพื่อไม่เป็นการเสียเวลา โอเคผมนะตอนนี้อันดับของผมนะฮะในเซิร์ฟนะครับขึ้นมาเป็น18แล้วนะครับผมแบบขึ้นขยับมาใกล้ๆแล้วโอเคเดี๋ยวเรามาเจอ16เลยละกันนะผมไปรับชมนีโดโดนะครับผมเปิดเสียงสักครู่หน่อยละกันนะเพื่ออรรถรสนะจ๊ะโอเคผมโดนโจมตีปล่อยมังกรกันไปก่อนนะผมเป้าหมายปล่อยมังกรคืนมากับเรานะฮะและเซนิสึเขายังไม่มีไงโดนเซนิสึผมปาดไปก่อนเลยละกันนี่ไงแบบจุกๆครับผม2ล้านนะฮะตายไปเลย2ตัวละครนะครับผมเห็นไหมดีมากถ้าตัวละครไหนไม่มีเรื่องของอมตะนะครับผมบอกเลยว่าไม่รอดจากเซนิสึผมแน่นอนเพราะว่าปาดแรงมากตอนนี้โอเคเป้าหมายเหลือเพียงแค่3ตัวละครเท่านั้นนะครับไม่รู้ว่าเทนเงินจะแบกได้หรือเปล่าเพราะเทนเงินนี่ก็เป็นหนึ่งตัวละครที่ผมเกลียดมันเหมือนกันเพราะว่ามันโกงมาก โอเคผมเทนเงินสับมาก่อน1ทีครับผมไม่เข้าเท่าไหร่ปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอเคยังไม่เข้าอยู่นะฮะถือว่ารอดอยู่แล้วบุซาทำการโจมตีใส่เรามานะครับแล้วก็ตายไปเลยจ้ะโอเคผมเราปล่อยเขี้ยวคมดาบไปก่อน1ทีนะครับผมและเคียวจูโร่ตื่นมาจากความตายแล้วครับผมแต่ไม่รู้ว่าจะสามารถทนบาดแผลของเราได้หรือเปล่าแล้วติดไฟฟ้าช็อตติด stun นะผมพูดผิดฮะและมาผมเซนอิสึมาแล้วผมโชว์ไปปาดไปหน่อยแบบแรงๆบึ้มโอ้โหตายไปแล้วโอ้โหยังไม่ตายอยู่ผมแต่ติด stun ไป1-2ตัวละครนะฮะ damage นี่หลักล้านผมบอกเลยนะครับแล้วก็ตุกเล็กน้อยขออภัยด้วยเหมือนกันนะฮะไม่รู้เป็นอะไรชอบกระตุกเสมอตอนอัดคลิปโอ้โห แม่งเอ้ยใส่การ์ดจอใช้งานหนักหรือเปล่าเนี่ย แต่ตรงนี้น่าจะไม่มีอะไรแล้วหรือเปล่าเนี่ยเพราะว่าเป้าหมายติด stun รัวๆเลยนะครับผมทีมนี้น่าจะไม่มีอะไรแล้วล่ะตรงนี้น่าจะไม่มีผลละโอ้โห damage อยู่ที่60ล้านนะครับผม damage คือสุดจัดอะ <laughs> คือ damage คือมันมือมากเลยว่ะ คือถ้าเจอในเรื่องของตัวละครแบบอมตะผมอาจจะข้ามเลยละกันเพื่อจะได้ไม่เสียเวลานะทุกคนนะต่อไปอันดับ15ครับผม ขยับขึ้นมาเรื่อยๆแล้วมาดูซิว่าเป็นยังไงฮะ โอเคครับผมปล่อยมังกรไปก่อน1ทีอุ้ยเขาก็มีเซนิสึเหมือนเราอ่ะทุกคนเขาปล่อยเสือมาใส่เราครับผมเซนิสึทุกคนดองรอไว้นานมากแล้วก็สับไปก่อนเลยครับผม3ล้านแบบจุกๆครับตายไป1ตัวละครแล้วผมแล้วก็ออกไปโจมตี1รอบผมมูซันเกิดมาใหม่อีก1รอบครับถ้าไม่มีเกิดนี่คือไม่รอดแล้วนะฮะ และเป้าหมายตอนนี้โอ้โห ได้ในเรื่องของตรงนี้แล้วทุกคน skill แน่นอนครับผมต้องโดนทั้งเทนเงินแล้วก็โดนทั้งเซนอิสึครับผม ไม่รู้ว่าจะไหวหรือเปล่า ยังไงเคียวจูโร่ตกไปก่อนตึ๊บตึ๊บตึ๊บไปสมตีใส่แทงครับมุสโกะตอนนี้ติดโอ้โหในเรื่องของยุยุหมดเลยว่ะ มาผมสับไปบึ้มบึ้มบึ้ม5ล้านเหรอ500,000อยู่โอเคไม่ได้แรงมากขนาดนั้นนะฮะ แต่โดนโจมตีมาก่อน1ทีด้วยกัน40,000กว่าครับปึ๊บปึ๊บโจมตีมาอีก100,000กว่า โอเคยังไม่ค่อยเข้าครับผมยังไม่ค่อยเข้าโจมตีมายังไงปล่อยลูกตุ้มไปก่อนครับเป้าหมายนะฮะแล้วเราก็ปล่อยเคียวคืนไปนะผมมาปล่อยมังกรด้วยมาครับตึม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 ตันไปก่อน1ทีละครนะครับผมสับมูซันโดนไป และเราก็มาแล้วเซตอิสึของเราขอญาตปาดแรดมาโชว์ไปลูกพ่อ บึ้มมาผมแบบจุกๆ โอ้โหโคตรแรง5ล้านกว่านะครับผมและเซตอิสึเราขอ skill ใหม่1ครั้งด้วยครับผมโหนี่คือในสุดก็ได้โชว์ ปาดไปบึ้มไปอีก3ล้านกว่าครับผมโอ้โหทุกตัวละครนี่ถ้าบอกแล้วครับผมถ้าไม่มีชุบชีวิตถ้าไม่มีอมตะยังไงก็ไม่รอดนะฮะเซนสึเขาปล่อยคืนมาครับผมปล่อยคืนมาเป็นยังไงปาดแปดไปก่อน1ทีโอ้โห5ล้านเหมือนกันครับผมเหลือเพียงแค่3ตัวละครเท่านั้นกับทีมของเรานะครับแล้วเขาก็ skill ใหม่อีก1ครั้งหนึ่งโอ้โห เขาบอกเขาไม่ยอมว่ะเขายังไม่ยอมตายปล่อย skill มาบึ้มไปก่อนครับผมตายไปแล้วครับผมเหลือเพียงแค่คิวจูโร่ตัวละคร2ตัวละครสิโอ้โหลิ้นพันไปหมดและเทนเงินโดนโยโย่อยู่นะครับผมทำให้ไม่สามารถ skill ได้นี่ถือว่าโชคดีเราไปนะฮะ เราปล่อยเคียวไปก่อนดูดซับมาก่อนนะเขาปล่อยสีราคืนมาและเราเซนอิสึโอ้โหเขาชุบชีวิตมาแล้วผมเจ้าคังเทงงูนะฮะน่าจะมีสีรานะครับผม แต่ยังมีเราอยู่เซนอิสึของเราอยู่ครับรอติดตามเลยว่าจะเป็นยังไงเป้าหมายจะได้เล่นหรือเปล่ามาดูซิว่าเกิดมาจะได้เล่นไหมฮึบปาดไปปึ๊บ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 1 ล้าน 8ครับผมตายไปเลยแล้วมูซันก็เกิดมาอีกหนึ่งรอบแล้วก็สับไปทำได้ตายไปเลยครับผมมูซันแล้วเกิดมาอีกหนึ่งรอบโอ้โหเกิดแล้วเกิดอีกนะครับผม ตอนนี้เหลือเพียงแค่ตัวละครตัวเดียวเท่านั้นครับผมสำหรับเซนอิสึนะครับเป้าหมายความขวานี่มันแบบอมตะมากทุกคน เป็นทีมอมตะ เนี่ยเขารอชุบชีวิตอยู่นะครับผมเนี่ยสำหรับไอตัวละครเนี่ยที่ผมวงไปนะครับเห็นไหมมันรอชุบชีวิตอยู่เนี่ยอย่าได้ชุบเลยตายไปเถอะอย่ายืนเลย <laughs> อย่ากลับมาอีกเลยแค่3ตัวละครก็ยากแล้วเนี่ย มาครับผมโจมตีธรรมดาไปก่อนมูซันตายไปแล้วผมแล้วเกิดไหมเกิดอีกหนึ่งรอบโอ้โหเกิดไม่หยุดแล้วตายไปเลยผมเทนเงินแล้วมูซันก็ตายแล้วก็เกิดมาอีกหนึ่งรอบโอ้โหเกิดไม่หยุดจริงๆครับผมตัวละครตัวนี้โอ้โหเกิดแล้วเกิดอีกจริงๆว่ะ แม่งเอ่ยตายยากตายเย็น โอเคครับผมโดนปล่อยเสือข่วนมาครับผมแล้วเขาสับมาใส่เราโอเคตายไปเลยผมไม่ไหวว่ะโอ้โหเสียดายว่ะเกือบชนะอยู่นะโห damage ทุกคนดู damage เรากับ damage เขาดิ damage เรากับเขานี่คือต่างกันมากนะครับผม200 ล้านแบบตึงๆอ่ะทุกคนโอ้โหโคตรบ้าทุกคน damage นี่คือแบบมันถึงใจจัดนะฮะโอเคผมเจออีกคนนึงไปที่เรียบร้อยผมค่าพลังต่างกับเราถึงแบบ เท่าหนึ่งเลยอ่ะทุกคนไม่รู้ว่าจะไหวหรือเปล่านะแพ้ชนะไม่เป็นไรอย่างที่บอกไปนะครับผมเราแค่อยากจะดูในเรื่องของ damage นะฮะเซนิสึที่เราปั้นมาเนี่ยว่าเท่าไหร่นั่นเองนะครับผมเพราะมันแรงมากๆถึงใจสุดๆนะครับผมดูดิ โอ้โหสับทีคือแบบมันมาก2 ล้านกว่านะเราสับไปถึงที4 ล้านกว่าครับผมตายไปเลยถึง2ตัวละครเป้าหมายนะครับผมไม่ต้องเล่นนะฮะโอ้โห บอกไว้ก่อนย้ำนะครับผมว่าเขาพลังมากกว่าเราถึง2เท่านะฮะแต่เซนิสึของเราปาดหมดไม่สนลูกใครอยู่แล้วไงบอกแล้วว่าเซนิสึของผมเนี่ยของจริงนะครับผมปั้นมาคือแบบถึงใจมาก โอ้โหแล้วเขาโจมตีใส่เมามาอยู่ยังติดมิดนะครับผมไม่เป็นอะไรเราติดยุๆอยู่ไม่เป็นไรครับผมโดนไปก่อนได้นิดๆหน่อยๆนะว่ากันไปแล้วเขาก็สับคืนมาครับผมโอ้โหแรงอยู่ตัวละครตัวนี้เป็นอมตะอยู่ช่วงหนึ่งด้วยนะครับผมน่ารำคาญจัดแล้วก็สับไปเลยครับผมโอ้โหตอนนี้เหลือเพียงแค่อมตะเจอกันแล้วครับผม และมาแล้วผมเจ้าเนซึโกะนะครับเนซึโกะบ้าอะไรล่ะมันชื่ออะไรนะชิโนสุเกะแม่งเอ้ยชื่อชินจังหรือเปล่าวะเนี่ย <laughs> ชื่อแม่งออกเสียงคล้ายๆกันอยู่ไม่เป็นไรผมตอนนี้ turn ที่2เป็นที่เรียบร้อยผมปล่อยสัตว์เลี้ยงคู่กันไปก่อนและมาแล้วไงเซนิสึครับผมทำการแบบปานวารีครับผมหลับไหลปาดไปก่อนหนึ่งที แปดครับผม1 ล้านแบบจุกๆครับผมแล้ว skill ใหม่อีกหนึ่งครั้งให้หน่อยได้ไหมเพื่อนโชว์หน่อยได้ไหมโชว์หน่อยไหมโชว์หน่อยไหมโอ้โหไม่ skill ใหม่อีกครั้งว่ะ โอ้เสียดายเสียดายอยาก skill ใหม่อีกครั้งจังเลยโอเคแต่ไม่เป็นไรนะครับผมตอนนี้เป้าหมายล้มไปหัวฟุบไปถึง2ตัวละครและหมูป่ามาแล้วผมป้าคลั่ง ตวัดยังไงครับบึ้ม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  โอ้ยขออภัยเมื่อกี้มีคนโทรมา <laughs> แม่งเอ่ยโทรมาถูกจังหวะซะด้วยแต่ไม่เป็นไรครับผมถือว่ารอสายทันและมาแล้วไงเซนสึปาดไปก่อน1ที1ล้านกว่าครับผมตอนนี้โอ้โหเป้าหมายก็ซับเคาน์เตอร์กลับคืนมานะครับผมแต่เคาน์เตอร์เราก็ตีไปดิโอ้โหเนสโกะยังไม่ไหวครับผมตายไปเลยนะครับผมเรียบร้อยเหลือเพียงแค่2ตัวละครเท่านั้นนะครับผมก็จะเป็นในเรื่องของโยริอิจินะครับผมไม่ใช่สิมันคืออะไรนะโอ้โหโคคุชิโบร่างมนุษย์สิขออภัยด้วยครับผม จำตัวละครผิดไปหน่อยคลิปนี้เบอร์หนึ่งครับผมอัดเช้าไปหน่อยนะครับผม10 โมงนี่อาจจะสายสำหรับทุกคนแต่เช้าสำหรับผม <laughs> โอเคผมปล่อย skill กันไปก่อนอีก1ที1ทีนี่เนี่ยและติด stun ไปเลยนะครับผมสับคิวจูโร่ของเราแล้วก็ปล่อยมังกรขึ้นไปเพื่อให้เขาติด stun เหมือนเดิมนะครับผมเพราะว่า passive เขานั่นเองนะจ๊ะแต่ไม่เป็นไรเซนสึบอกพี่ตีธรรมดาก็พอ500,000 กว่าพี่ตีธรรมดาก็แรงโอ้2 ล้านเลยเหรอโคตรแรงนะครับผมมันตีแรงตามในเรื่องของ buff ไฟฟ้าด้วยไงทุกคนมันเลยแบบ damage เวอร์นิดนึงแล้วกันเฮ้ยใจเย็นๆเคาน์เตอร์ไม่หยุดเลยตอนนี้โอ้โหใจเย็นลูกพ่อ และไปตรงหมายทำการฮิวเลือดกลับมาครับผมเราก็ปล่อยมังกรคืนไป turn นี้เซนอิสึจะยืนไม่ได้แล้วครับผมภาวนาต้องยืนให้ได้นะโอเคยังติดบล็อกอยู่และสับไปเลยนี่แน่นี่แน่โอ้โหดูซับอยู่ครับ ดูซับอยู่นี่ดูซับหรอดูซับหรอฮะดูซับหรอ damage ก็ถล่มทลายอีกแล้วครับดู damage ครับผม <laughs> damage ถล่มทลายครับผม200 ล้านนะโอ้ my god แรงจัด damage คือเวอร์มาก ซึ่งก็ประมาณนี้แหละทุกคนสำหรับการรีวิวเซนอิสึนะครับผมเดี๋ยวรอติดตามได้เลยผมจะพาไปเล่นในเซิร์ฟให้ดูนะครับสำหรับสงครามชิงปราสาทนะครับผมรอติดตามเลยว่าจะได้อันดับที่เท่าไหร่นะครับผมสับเอาเซนอิสึแบกนั่นเองนะฮะบอกเลยว่ามันมากๆวันนี้ผมแบบอินสุดๆเพราะว่าผมรอคอยมานานมากๆเพื่อนๆน่าจะรู้แหละหลายเดือนมากๆที่พอตัวละครเข้าผมรีวิวผมรู้สึกว่ามันโหดผมก็เลยอยากจะได้ในรหัสนี้นั่นเองนะฮะโอเคซึ่งคลิปในวันนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้แหละถ้าชอบใจก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ผมด้วยล่ะเพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปอย่างมากเลยนะครับผมอยากเห็นอะไรอีกเกี่ยวกับเกมนี้หรือตัวละครตัวนี้ลองคอมเมนต์มาได้แล้วกันผมก็จะไปจัดทำให้แล้วกันนะฮะและเจอกันบ๊ายบายจ้า
ที่หัวใจ
ถ้ามาอยู่ในหัวใจบอกเลยก็คงต้องเหงาแหละเพราะมันมีแค่หนูคนเดียวอันนี้พี่คงต้องขอโทษ ขอโทษครับ ที่โสดแบบนี้ไม่ได้จะเอาโลพอทักใครไปไม่รู้กี่ทีมีแต่คนบอกว่า say no.